คันนั้นกินละ
อุ้ยขยง
เฮ้ ยขยง
ขยงยักษ์
ขยงยักษ์นะคะดูซูมหน่อย
สูง
นี่
อะไรวะ
นั่นก็ปลาใหญ่สิคะ
ใส่มาตรฐาน
นั่น
เบอร์สิบสี่มันจะหนีไปไหน
โอ้โห อุ้ยดู
โอ้ท้องไข่บักคักเลย
ดูพุงดิดูพุงดิ
ยอดนะ
อย่างนั้นวะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
อืม
นั่นแหละ มันกินแบบนั้นมันไม่ตึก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 
มามามา ไม่หลุด อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันเกาะหน้าอยู่
อ๋อมันมันพันมันพัน
มันเกาะอยู่แต่ว่ามันมันพัน
พันตัวมานะคะโอ้ดิ้นไม่ได้เลย
อ่าอ่าอ่า ระวังหล่นใส่ทางเลือก
อะไรวะ ปลาอะไรวะ
ไปแล้วเอ้ย
ปลาอะไรเนาะ
กดนั่นแหละกินแบบนั้น
ติดปะเนี่ย
เอ้า
ติดวะเนี่ย เกาะกันเหรอ อ๋อไม่ไม่ไม่เกาะไม่เกาะ น่าจะเป็นคังนะคะ ปลากดคังนะ
เออ
ปลากดคังเหมือนเดิมนะคะ
ตัง
เพราะว่าเห็นหางแดงๆแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกัน
ตัวช้ำๆ
อ่า หางแดงๆนะคะ นี่ปลากดคังนะคะ ปลากดคัง ตัวใหญ่เนาะ อืม โอเค สวยๆนะคะ
สวยสวยสวย
สวยๆเลย นาน
มาละ
สวยๆเลย อุ้ย เกือบโดน
หัวโผก ใช้ได้ เกาะเต็มกะโหลก ไม่มีหลุด
อือหือ
ยังพอมีตัวนะครับ
โอ้ย
มีพอ
เอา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 
เอา
เอาอย่างนี้มันก็ดูดจัวหวานเจี๊ยบสิครับ
มันจะขึ้นไปไหนครับ โอ้โห
ใต้เรือมาใต้เรือ
ขึ้นมา มุดใต้เรือเลยเหรอครับไม่ขึ้นทางนี้
มาใต้เรือ
เออ
ปลาอะไรวะ
โอ้
ปลาอะไรวะ
มันดึงแบบไหนล่ะ
ดึงไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ดึงไม่ค่อยเหมือนปลาใหญ่หรอก
นะ
<laughs> เออ แต่ไม่รู้ปลาอะไร เดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูก่อนนะคะ ว่าปลาอะไร ว่าเป็นสังขวาสวะเนี่ย
มันกดเอ๊ะ
เหรอ กดเหรอ
เออ
ดึงไม่แรงเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำลึกด้วย
หืม
อือหือ
อุ้ย
เฮ้ย มีน้ำหนักเหรอ
น้ำหนักน้ำหนัก
ให้เขาเก็บเบ็ดไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ อุ้ย มีน้ำหนักนะคะ โอ้โห เอาที่ตักปะ โอ้ใช้ได้นะเนี่ย อ่า ไม่ต้องตักก็ได้ อ่ะ ให้ยก เอาเอาเอาของเขาเป็นอะไร ของเขาดึงหรืออะไร
โดนปลา โดนปลา
อ๋อ โดนหรือดึงวะเนี่ย ตัวใหญ่
ไม่ได้นะผม
ใช้ได้
อืม โอ้โหลอกร้องเลยอะ ผมจะลงเหยื่อผมต้องหยุดไว้ก่อนนะครับ
พระเขา
ยื่นยื่นคันออกไปข้างนอก
อ่ะ
เออดึง
เดี๋ยวนะ
มันติดไหม
เดี๋ยวนะ
ติดเหรอ
ตัวเองดึงให้หน่อยตัวเองดึงสายอันนั้นข้างหน้านั้นให้หน่อยนะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่มาก ใหญ่มาก อ่ะค่อยๆนะ โอ้โห
นี่มา
อ่ะ ใหญ่มาก อัดเลย
อืม
จะเข้าไปในกอหญ้าอย่างเดียวเลย
โอ้อยู่อยู่
อยู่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  มามาดึงออกมา
โอ้นู่นน่ะ
เอออยู่ใกล้ๆนู่นน่ะเออเออเอาเอา
ล่างนะ อืม
ต้องให้คนมีประสบการณ์ดึงนะคะ
พี่ตักพี่ตักพี่ตัก
โอเคโอ้ย โชว์ตัวโอ้โหน่าจะโลกว่าเนาะ
อืม
อ่ะโอเค
ลงเบ็ดลงเบ็ดลงเบ็ด
อุ้ย
เนาะ
เอาแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เพราะอะไรวะ ปลาตัวเองโดนเหรอ
ใช่ใช่ของเขานี่แหละ เดี๋ยวเขาเก็บก่อน
อ่าได้ได้ได้
เก็บสายเบ็ดมาเรื่อยๆกันไม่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 โดนสายตัวเองหรอกนี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ไม่เกะกะเนาะ โอเค ใช้สวยมา ขึ้นเห็นไหม
อ่ะ
โอ้ย
นี่ ตัวที่สองของหมายนี้นะคะ
สวยสวย เอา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 
เอา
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 ใช้สวยใช้สวย
อันนั้นก็สวยเหมือนกัน
เสมอจ้า เสมอจ้า โอ้ใช้สวย
มาแล้วมาแล้วสวยๆนะคะ
ใช้สวยใช้สวย ใช้สวยใช้สวย
สวยๆสวยๆโอ้ย
สวยนะเนี่ย
สองสอง
ของสอง
อ๋อ มาไหม
มาอยู่
มา มานะคะโอ้โห
โอ้อะไรวะห้าตัวซ้อนแล้วเนี่ยหมายเนี่ย
ใสสวยอีกแล้ว มันต้องอย่างนี้สิ
ใช่ไหม กินยังกับปลาบูเลยแหละ
อ่าฮะ
อื
นั่น
ม โอ้โห
ไปแล้วนะ
เอ๊ะมันตัวเล็กมันเข้าก่อน
เมื่อกี้เสียงลอกเหรอ
อืม ตัวเล็กมันเข้าก่อนแล้วทีนี้ก็ตัวใหญ่มาใหญ่อยู่นะไม้
อ่า อ่า
ใหญ่นะเนี่ย
โอ้ มาแล้ว อุ้ยที่ตักไหม ที่ตักไหม
เดี๋ยวคีมเอา
อ่าระวังระวังหลุดนะถ้าไม่ตักอ่ะ
เต็มเงี้ยง
เกาะเกาะปากพอดีนะคะโอ้โห
ไอ้วะ
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อนเอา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 ไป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 โอ้ย ของเขาของเขาไม่อยู่ของเขาไม่อยู่เอารอดูของป๊า ไม่เป็นไร
ไม่อยู่เหรอ
เฮ้ยไม่อยู่เขารีบดึงกันไป เสียจังหวะ
อ่ะโอเคครับผมพอละโค้งโค้งมันสวนออกมาเห็นไหมสายมันสวน
โอ้ อ่า เออ <laughs> มันเลยมันเลย
สายมันสวนอ่ะ มันสวนขึ้นมา มันกินแล้วมัน
รอดูวัดแบบนี้ทีไรมันทุกทีเลย
สวนขึ้นมาออกข้างไปเห็นไหมน่ะ
ตัวใหญ่ไหม
ใช่อยู่
อุ้ยใส่สวยอีกแล้ว มีแต่รุ่นนี้นะคะ
รุ่นนี้ก็
น้ำหน้าเราอ่ะ
บันเทิงสิครับรุ่นเนี้ย
มี
โค้งโค้ง
อ่าเอาอีกแล
ติดติดติดติ้ดติดติด
ว ดึงไปทางโน้นเหรอ
มาแล้ว
อ๋อ มาแล้วนะคะ ไม่ติด ไม่ติด แหม
ติดติดนิดนึง
แต่ละตัว คัดไซส์อ่ะ อ
กดกดกดกืดกด
ม
กด
งานอุ้ย
ไม่อยู
เสีย่ดายจัง
แต่ไม่โดนปากนะ เล่นกับมัน
ไปแล้วป้า นาน แค่วาง แค่ตกนะคะ แค่ย่อนเหยื่อเมื่อกี้นี่เอง โอ้โห แต่ละตัว
ปิดเกมให้ไวที่สุด
แต่ละตัว
ปิดเกมให้ไวที่สุด
แต่ละตัวนะ
เป็นที่อย่างเงี้ย
นั่น ก็เป็นซะอย่างนี้
คาไม้
ตรงนั้นชอบมีไม้มีตอนะคะ
อืม
ติดอยู่ ไม่รู้จะเอาขึ้นได้ไหม
อืม
แต่ก็น่าจะได้เนาะ <laughs>
อืมกิ๊บเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหงัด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 อย่างเดียว
เออ เออ มาแล้ว ว้าว ตัวนี้ก็สวย
อะไรไม่รู้ เออมันอยู่ใต้หญ้าจริงด้วย
ตัวนี้ก็สวยอ่ะ ดู
โอ้
โอ้ย คัดไซส์จริงๆเลย
เออ
นั่นเหรอ
ถึงไหม
นาน
หญ้า
ติดหญ้าไปที่เดิมเหรอแต่ก็ได้ตัวอยู่
แต่ก็ได้ตัวอยู่
โอ้โห มา
ลากหญ้าเพียบเลย
ไซส์นี้ก็สวยอยู่ พอดีนะ เก็บอย่างเดียว
เก็บสแปง โดนด่าไปซะนะ
มาหาเขาแล้ว อู้ป้า
โอ้ โอ้
อุ้ยอุ้ยทำไง ทำไงทำไง
โอ้
ออกไปข้างนอกเลยเดี๋ยวนะ
โอ้ฮะ เออเออเออค่อยค่อยค่อย
ปิดเบรกได้ไหม ปิดได้เนาะอ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหม
อย่าไปยุ่งกับมันดิอุตส่าห์ตั้งไว้ให้แล้วนะ
อ่ะ โอเคโอเค จ้ะ ค่อยๆเก็บสายเนาะ
เออ
ค่อยๆ ค่อยๆดึงเนาะ โอเค
เขาก็เอาแล้วอู้
เอาแล้วนะคะ กินสองคัน
ของเขา
ของเขานะ ขนาดตั้งเบรกไว้
คลายออกอีก เดี๋ยวเบ็ดก็ง้างหรอก
อืม
ไม่เอาเอาเอานี่มาดิ
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ แป๊บนึง
อ่ะ มันไม่ได้อะ มันจะไป
โอ้โหเดี๋ยวเบ็ดก็ง้างหรอก
อ่ะ อ่ะ โอเค
อืม
โอเค
งัดมางัดมา
อ่ะ อ่ะ
ตกเองก็ต้องวัดเองนะคะ
<laughs> พ่อบ้านบอกตกเองก็ต้องงัดเองนะคะ
โอ้โหช็อตเด็ดเลย
สวัสดีเลย
มาเดี๋ยวช้อนให้
พ่อบ้านบอกจะช้อนให้นะคะ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะ
เบาๆนะเบาๆอ่า
เดี๋ยวนะ
ไปปล่อยมันไปปล่อยมันไปไม่ต้องไปแตะเบรก
เออ
เออ
โอ้ยได้แล้ว
ปล่อย
ว้าย
โอ้สวรีวันนี้คือหมานที่น้อขี่มา
ไหนดู ว้า วไซไซโลอีกแล้วนะเนี่ย
ขี่มาหา อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
โอ้
อืม น่าจะโลอีกแล้วมั้งเนี่ย
ไหนดู ขอดูขนาดหน่อย น่าจะโลไหม
โล
ใช่ไหม
แต่ไม่รู้โลเท่าไหร่
เหรอ
โอเค
โอ้อยากเห็นข้างๆโอ้โห
จัดการยกวุ่นวายโอ้โห
โอ้โหเหตุการณ์วุ่นวายมาอีกแล้วเหตุการณ์วุ่นวายมาอีกแล้ว
โอ้โห จัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวกันดูตัวกัน โอ้เจ็ดแปด หกเจ็ดแปดนะครับผมจัดไปอ่ะ
เหตุการณ์วุ่นวาย เหตุการณ์วุ่นวายมาอีกแล้วนะคะ
โอ้ใหญ่นะเนี่ย
โอ้ยใหญ่สิเนาะ โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
โอ้ แปดเก้า
โอ
เจ็ดแปด้
ย
เก้าละ อย่าว่าเด้อปรากฏน้ำหน้านะเนื้อมันแน่น
สุดยอดสุดยอด สุดยอด
โอ้กำโบมิดเลย
อืม
ไม่
โอ้โหมาอีกแล้ว เฮ้ยแต่ละตัว แต่ละตัวเหมือนคัดไซส์นะ มาแต่ไซส์นี้เลย เออ
ไอ้นี้เลยครับผม
แต่ไซส์งามๆแต่ไซส์งามๆ
โอ้ย ดูดเปล่า
โอ้
โอ้ยแต่ว่ามัน
มันก็ได้อยู่แต่ว่ามาดูไซส์กันว่าตัวใหญ่ไหมนะ
ใหญ่แน่นอนเขาบอกเลยหกขีดขึ้น
ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ <laughs>
พอละ
ไม่เท่าไหร่จ้ะ โอเค
อ่า โอ้โหใหญ่นะเนี่ยจะตกถังเลือดเด้อ
นี่นะคะ เออไม่ให้ตกถังเลือดหรอก <laughs>
ไป
อยู่ไหม
ดูสิ
อุ้ยเข้าป่าหญ้า
โอ้โห เข้าเอางัดมันออกมา
เข้าป่าหญ้า มาแล้วมาแล้ว
ดูดกลืน
โอ้ไซส์งามอีกแล้ว
สวยงามอีกแล้วมันแสบมือครับ ตัวที่สามใช่ไหม
ตัวที่สามนะคะ
ไซส์เดียวกันหมดเลย
ไซส์เดียวกัน สวยๆทั้งนั้นเลย ฮะ
น่าจะใหญ่นะ
ได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มาแล้ว
ตักไหม เอออย่าดึงขนาดนั้นลากมันขนาดนั้นเดี๋ยวปากมันฉีก
อ๋อ จ้ะ <laughs> โอ้ไปไปไป
ไปเล่นที่ไหน
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อึบอึบอืม ใช้ได้อยู่นะคะ ตอนกลางคืนก็ใสสวยอยู่ สวย
สวยสวย
ใสสวยนะคะ
โวยวายโวยวาย
อืม
โวยวาย
จอมโวยวาย
แป๊กนะเมื่อกี้กูเนี่ย
โอ้ลืมถ่ายเลย
โอ้ใหญ่นะนี่
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ว่ะ
ว้าอันนี้ใหญ่กว่า มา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 ไป
เอาเดี๋ยว
อยู่ไหม
ไม่เอาไม่อยู่ไม่อยู่เข้าไปเออไม่เป็นไรเออ
ไม่อยู่เหรอ โอ้มาแล้วมาแล้วเสาวรีผมเล่นทีเผลอเล่นทีเผลอ ผมกินขึ้นไปตัวหนึ่งแล้วเสาวรีตามมาเลยโอ้โหงัดลอยเลยโหดครับเจ๊สายโหดครับเจ๊สายโหดไหนโชว์ตัวหน่อยอุ้ยประมาณห้าขีดนะครับผม เอาหาเลย
อ๋อพอวางนะ พอจะวางใช่ไหม <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่จะเข้าลากเข้าป่าข้างหลังแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่วะ
โอ้โหเข้าใต้ท้องเรือเข้าใต้ท้องเรือ
ออกมา
โอ้โหของเขาก็เหมือนกัน
ออกมา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวของเขาก็จะ
มาอย่าแสดงอย่าแสดง
ของเขาก็เหมือนกัน อยู่ปะเนี่ยอ๋อของเขาก็อยู่โอเค
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
พร้อมกันดิพร้อมกันดิ
ทิ้งคีบให้หน่อย
พร้อมกันดิ แป๊บนึงนะแป๊บนึง
คีบให้หน่อย เอาของตัวเองขึ้นก่อน
นาทีวุ่นวายนาทีวุ่นวาย
นาทีวุ่นวาย
นาทีวุ่นวายนะคะโอเคแป๊บนึงนะ
ของตัวเองขึ้นก่อน
อึ๊บ โอ้ย
โอ้
ใส่
ยตัวนี้นี่
ของเขาตัวเล็กของม้าตัวใหญ่
ตัวนี้นี่เขาต้องนั่นไหม
เอ๊ะต้องตัดไหม
เขาต้องไอ้ตัดตัดหางไว้ไหม จะได้รู้ว่าเป็นของเขาไง
โอ้โห เอ้ย คันนั้นคันนั้นตัวใหญ่ <laughs> ดูดูคันนั้นน่ะตัวใหญ่กว่าเขาอีกดู
โอ้โห <laughs>
โอ้ของเขาตัวเล็กกว่าโอ้โหมีไซส์โลเลยเลยนะ
เอา อืม
น่าจะโลเนาะ
อืม
โอ้โห ได้เลยเดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะคะ
โอ้
ฝนกำลังจะตกมาแล้ว
เอาอีกแล้ว
จ้า
อือหือ
ตัวไม่เท่าไหร่ ใช้ได้ นี่นะคะ ตอนนี้ประมาณสองทุ่มกว่าใช่ไหมป๊า
ตัวโลกว่าสามตัวมั้ง
อืม ประมาณสองทุ่มกว่านะคะ ได้ตัวโลกว่าก็ประมาณสามตัวนะคะ
เราลงตอนไหนวะ
นอกนั้นก็มีแต่ไซส์บิ๊กบิ๊ก
เราลงตอนประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมง
อ่าลงประมาณสี่โมงเย็นนี่แหละ
สี่โมงเย็น แต่ตอนเย็นตอนกลางวันก็ไม่ค่อยกินหรอก
อืม มากินช่วงหัวค่ำเนาะ
มากินช่วงห้าโมงเย็นเนี่ย
นี่นะคะ
ห้าหกโมงเย็นเนี่ยเริ่มมืดแล้ว
อืม
เป็นตัวใหญ่นี่แบบ อืดอืดอืดไปเลย
<laughs> อืมของเขานี่แหละ
ของแท้เห็นปะ
ของแท้แต่ยังไม่รู้ว่าจะไซส์ไหนนะ เดี๋ยวขอดูก่อน ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก แต่ก็พอได้อยู่
อืม ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกแต่ก็พอได้อยู่
เออ พอได้พอได้
โอ้ใหญ่นะน่า
พอได้
อ่าพอพอพอไม่ต้องหมุน
อ่าโอเค
แล้วก็ยื้อสายเอา
โอเคนะ
<coughs> อุ้ยไซส์ตัวนี้เลยดูปากมันดิเนี่ย
เอ๊ะ โอ้โห
เดี๋ยวตกทางเลือด
<laughs>
ดูดูปากมันนี่เนี่ยมันมีของเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ยมีรอยเบ็ดเขาหรือเปล่า
แป๊บนึงนะคะ เก็บปลาแป๊บนึง นี่ค่ะ
เอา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 มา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 อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บกล้อง
เก็บปลาก่อน อันนั้นก็กินโอเค
อย่าเพิ่งเก็บกล้อง
โอเค ไม่เก็บ ไม่เก็บ
อย่าเพิ่งเก็บกล้อง โอ้โหตัวขนาดย่อมกว่าของม้าว่ะ
อ๋อ
ตัวขนาดย่อมกว่าของม้า
ตัวเล็กกว่าของเขาเนาะ โอเค
เออ
อ่า นะคะ
รีบเอาลงเลย
<laughs> อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะคะแป๊บนึง เอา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 
ไปแล้วไปแล้วโอ้ย
กดคันเลย
กดขั้นเลยเหรอพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
มายืมถ่ายให้หน่อยนะ
จ้ะ อู้
โอ้
โอ้หลุด
เป็นไรเอาใหม่
อ๋อ
ดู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 
เอาจริงๆด้วย
เอา คันนั้นดูดว่ะ
<laughs>
เออเหี่ยงฮะ ไปบอกให้ดูดดูดขั้นข่อยมันขั้นนั้น
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
มันเป็นเมียข่อย
นี่ ตัวไม่ใหญ่ <laughs> จ้ะ
โอ้ตัวอ่ะใช้ได้อยู่
อืม เก็บปลาแป๊บนึงนะ
โอ้ โห
โอ้ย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 
มาเอาขึ้นเอาขึ้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หวังว่าจะไม่คล้องของเขา โอเค ไม่เกาะไม่เกาะกัน
มันสวนน้ำขึ้นมาหาตัวเองอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
น่าจะ โอ้โห
โอ
ไซ้ส์ใหญ่อ่ะ
ย น้ำกระจาย
ตักไหม
ตัก แน่นอนอยู่แล้ว
โอเค น่าจะไซส์ใหญ่นะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาถ่ายแล้วไม่ไม่ยอมกิน
<laughs> เวลาถ่ายแล้วไม่ยอมกินนะคะ
เวลาตัวเองถ่ายนะ
เออ เวลาเขาถ่ายนี่ได้ตลอด <laughs> ได้คลิปให้ตลอดเลย
เออ โลอีกแล้วผมตัวที่สี่หรือเปล่า
เหรอ
อืม
โอ
เอาครีมให้เขาหน่อย
้ ใช่ไหม
<coughs>
อ่ะ อืม
เดี๋ยวนะ
แป๊บนึง นี่เดี๋ยวมาชมกัน ว้าว
โลนะ โล
โอ้ อะ
จะน้อยกว่าตัวนั้นอยู่ ฮึบปิด
โอ้ แง่งนะคะ <laughs> ปิดไม่ลงและแง่ง
<laughs>
ชนแง่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีอาการอ่ะมีอาการอ่ะ
รอลุ้นกันเลย
มีอาการอ่ะ
น้ำไม่ลึกอ่ะ
มีอาการอ่ะ ยังไม่ทันได้ตีน้ำเลย
น้ำไม่ลึกนะ ของเขาไปแล้วของเขาไปแล้ว
ไปแล้วเหรอโอ้โหมันมาเอาของ
ไปแล้ว
บอกให้มันมาเอาของเขามาเอาของตัวเองได้ไงวะ มันตอดของเขาแล้วมันคายมันบอกว่ากินของผู้สาวดีกว่า เออ
ขิงกันนะอยู่สองคนก็ขิงกันนี่แหละ
ขิงกันสองคนนะขิงกันนะ เอาดูดิ
มาละมาละ
เอามาดูดิ เป็นไงวะ
เอ๊ะ นี
โอ่
นะคะ
้
นี่ลงแป๊บเดียวเอง
ใช้ได้นะครับ อืม
เดี๋ยวเก็บปลาก่อน
ดูของเรา
เอออย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น แป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ย ตัวใหญ่ไหมไม่รู้เหมือนกัน
ใหญ่ป่ะ อุ้ยใหญ่อยู่
พอได้พอได้
อืม
ไหนมาดู มาดูระดับเอ้ยไม่ได้มาดูขนาดสิ ไหนมาดูขนาดสิตัวใหญ่หรือเปล่า
ยื้อไปข้างหลังเออ
จับนี่
ใบแดกเลยของพ่อบ้านใบแดกเลย
นะคะ นี่ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะคะ แค่หย่อนลงเอง
สวยตัวสวยตัวสวย
ก็กินแล้ว
ตัวสวยครับตัวสวย
โอ้หย่อนลงแป๊บเดียวเอง
บอกแล้วมีตัวเป็นโดนไม่ถึงสิบวิ
แค่หย่อนลงแป๊บเดียวเอง มาแล้ว
ไม่ถึงสิบวิ ไซส์ดีด้วย บอกแล้ว
ตัวใหญ่อยู่นะ ไม่ได้หลุดนะติดอยู่
จริงๆเมื่อกี้ตัวเองวัดไม่ถูกจังหวะเลยนะ ตัวโคตรใหญ่เลย
<laughs> ไม่ถูกจังหวะ
อาศัยกลืนใช่ไหม
ไม่ไม่กลืนมุมปากค่ะมุมปาก
ไม่หมายถึงว่ามันกลืนมันก็เลยติดเมื่อกี้เนี่ย
อ่า อ่า นี่นะคะ เกาะปากขึ้นมาเลยนะ
นะสาวรีก็ได้แล้วตัวนี้
ตัวใหญ่กว่าพ่อบ้านอีอี
อืม
เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะคะ โอ้โห
มาเลย มาเลย
โอ้โทโทเสียงลอกอะ
มาเลย มาเลย
ให้เก็บสายไหม
ฮะ
ให้เก็บสายไหม
เก็บได้จ้ะ
เดี๋ยวมันจะนั่นกัน
มาเลย สาย
อ่ะ
กินให้เขาหน่อย ไซส์แปดเก้า
จ้ะ โอ้โหคัดไซส์มาเลย
ตัดใจคืน เซ็งมากเลยคืน
เกิน อ่า
อ่ามันต้องสนัน
นั่น
มันต้องสนัน เอ๋อตอนนี้ละ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ดีถ้าตัวใหญ่มากที่แข็งมันแข็งไม่ได้
ครีมไปไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ให้ผ้าไปไหน
ผ้าอยู่นี่อะ
ใช้ผ้ากำเลย
มันตัวใหญ่ดิ
ใช้ผ้ากำเลยมันก็ไม่หลุดฝืด กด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 ไป
นั่น
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
เหรอ
ตัวมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลย
อ๋อพอได้
ลากกระจาย
พอได้อยู่
พอได้อยู่
เออ
ตัวเล็กอ่ะดีแล้วตัวใหญ่ไปปิดถังไม่ได้
เออ
นะตอนนี้นะ <laughs>
ตัวใหญ่จะใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะเต็มถังแล้วนะคะ
เฉียดอยู่ เอาต่อไหมหรือว่าจะย้าย
เอาก่อนรอของเขาเหยื่อนี้ก่อนตัวเองไม่ต้องลงเหยื่อก็ได้ เพราะรอเหยื่อเขาก่อน
เก็บย้ายฝั่ง ไปลองตรงนี้ก็ เอออย่างอันนั้นน่ะเนาะ อย่างตรงที่เราได้ตัวสองโลสองกับเอ็มเอก็โล่งๆกันเนาะ
อืม
แต่มันก็มีหญ้านะตรงข้างฝั่งแต่หมายถึงว่าพื้นน้ำมันเป็นดานเนาะ
อืม
<coughs>
พื้นน้ำมันเป็นหินดาน
อืม
เป็นดินดานเกี้ยง
แต่ตรงนี้ก็น่าเล่นนะมีหญ้ามีอะไรเยอะแยะ ไป
ๆไปไป มา มาดูกันนะครับ
สดๆเลยเหรอ
<coughs> สดๆเลย ขอแบบจะจะ
เธอ
ตัวนี้ก็คือถังปิดไม่สนิทแล้วนะคะ
ปิดไปได้
ถังปิดไม่ได้
เป็นไตแท้อันนี้
อ่า เพราะว่าอะไรเพราะว่า ปลาเต็มนะคะ ปลาเต็มถังนะคะ หนวดชี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ปลาเต็ม
ติดติดคีบ
ปิดไม่สนิทปิดไม่สนิทติดคีบนะคะ ติดคีบ โอ้ย
ว่าแล้วต้องเฝ้าสัตว์ใหญ่ เฝ้าสัตว์ใหญ่
กำลังจะไปทางขึ้นรถนะคะ
<laughs>
<laughs> มารอ
เฝ้าสัตว์ใหญ่ก่อน
ขึ้นท่าแล้ว ตัวใหญ่มากินอีกแหละ
กลับมา
อ่า ดูดู อ่ะ อ่ะ
เฝ้าสัตว์ใหญ่มันต้องมา
อือหื
สัตว์ใหญ่มันต้องมาโอ้เข้าเองเลยเหรอ
อ
ไม่โดนอีกแล้วเนี่ยหกตัวแล้วเนี่ย
โอ้โห
หกตัวแล้วเนี่ย ระหว่างรอพรรคพวกกลับบ้าน
ไม่โลก็แปดเก้าขีดแหละหรือไม่ก็โล
<laughs>
<laughs> อุ้ย
มา ถังถังถัง
อุ้ยจะให้น้องนอนท่าไหนถึงจะใส่ได้อ่ะ
นอนท่านี้
น้องนอนท่าไหน อ่ะ อ่ะ
ไง
เอานอนไหนเอานอน
ปิด